สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ เป็นวันแรก ที่ยายเพ็ญจะออกมาอาบแดด ก็เลยมาเดินฝั่งแม่น้ำ จะมาดูผักด้วยค่ะ ถือโอกาสเก็บผักไปด้วย ความจริงจะมาเดินอาบแดด เอาอากาศค่ะ มาเอาวิตามินซี มาเติมวิตามินซียามแดดมา <laughs> คนเดินไปเดินมานี่อายค่ะ ก็เลยเดินหนีไม่ใช่อะไรหรอกตอนนี้ ก็อันนี้มันไม่ใช่ชุดเข้าป่าค่ะเพื่อนๆ ชุดอาบแดด แต่มีอยู่วันหนึ่งเมื่อคราวที่แล้ว ยายเพ็ญได้มาออกกำลังกายตอนเช้าออกมาแต่เช้าเลย วันนั้นบรรยากาศดีแล้วหมอกก็ชื้น ฝนก็เริ่มเริ่มหยาดคือฝนมันหาย ตกแล้วค่ะฝนไม่ฝนไม่ตกแล้วดินมันก็ชื้น หมอกก็เต็ม แล้วต้นไม้มันก็สดชื่น ยายเพ็ญเดินผ่านมาก็เจอ ป่าผักขมค่ะ ก็เลยเก็บโดยที่ ไม่ได้ตั้งใจเก็บ แต่วันนี้ยายเพ็ญมา เก็บ ผักขมด้วย มาเอาแดดแล้วมาเก็บผักขมไปในตัว เพราะว่าวางแผนเอาไว้แล้ว เอาถุงมาด้วยค่ะ ยายเพ็ญได้เอาผักขมถ่ายรูปลงไปแล้วลงไปในกลุ่มของเพื่อนๆ ถามเพื่อนๆว่ากินได้ไหม ตอบมาเยอะแยะเลยค่ะว่านั่นคือผักขมฝรั่ง แล้ว สรรพคุณ โอ้โห คือเยอะมากค่ะ เกินสี่สิบ สี่สิบอัพเขาก็บอกมา แล้วก็ส่งรายการเมนูอาหารมาให้ด้วย จากผักขมฝรั่ง คือรู้สึกว่าเขาใส่ใจมากเลยค่ะ วันนั้นยายเพ็ญเก็บไปแค่ถุงใสถุงเล็กๆนิดเดียว เอาไปตอนนี้ก็ลวก กินเสร็จแล้วค่ะ เก็บเมื่อคราวที่แล้ว เก็บใส่ตู้เย็นได้สองวัน เพราะว่ายายเพ็ญกินเลยน่ะ มันไม่ทัน มีธุระค่ะ ไม่ได้อยู่บ้าน ก็เลยเพิ่งจะกินหมดวันนี้ กินหมดวันนี้ก็เลยจะมาเก็บอีกค่ะ แต่ครั้งนี้ตั้งใจมาเก็บ เพราะว่าเพื่อนๆตอบมาให้เมนูมา ตอบอย่างใส่ใจ อืม น่ารักทุกคนเลยค่ะ น่ารักมาก วันนี้เลยมาเก็บ ผักขม โดยเก็บในการแก้ตัวตั้งใจเก็บค่ะวันนี้ เดี๋ยวจะถ่ายป่าผักขมให้ดูค่ะเพื่อนๆ เก็บด้วยกันค่ะ ช่วยยายเพ็ญนะคะ แดดมันร้อน ยายเพ็ญก็เลยมายืนอยู่ใต้ร่มต้นไม้ ไปออกแดดเก็บผักขมค่ะเพื่อนๆไป ดูต้นผักชีล้อมสิคะเพื่อนๆ งามมากเลยค่ะ วันนี้แดดแดดมันแรงใบมันก็เลยดูเหี่ยว แต่ความจริงใบใบอ่อนนะคะเนี่ย อันนี้คือใบอ่อนมันค่ะ ปีนี้ไม่ได้เก็บเลยค่ะ ผักชีล้อม เพราะว่ายายเพ็ญเก็บผักอื่นเยอะ <laughs> ก็เลยไม่ได้กินค่ะปีนี้ <laughs> เลิก แต่ที่จะให้ดูนะคะ ผักขมค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ่ายให้ดูก่อนค่ะ อ่า แดดมันแรง มันก็เลยจะดูเหี่ยวหน่อยค่ะ นี่เลยค่ะ ป่าผักขมฝรั่ง ที่ยายเพ็ญเก็บคราวที่แล้ว เยอะมากเลยค่ะ ถ่ายให้ชมก่อน หนาตึ๊บเลยค่ะเพื่อนๆ ครั้งนี้กะว่าจะเก็บเยอะๆเลยค่ะ มีเพื่อนบางคนเขาบอกว่า โอ้ย อยากจะรู้ที่เก็บจังเลย ไปเก็บที่ไหน อยากจะไปเจออย่างนี้บ้าง จะได้เก็บ เพราะว่าเขาชอบมาก ผักที่อร่อยที่สุดก็คือผักขมนี้แหละค่ะ เก็บด้วยกันแล้วค่ะเพื่อนๆ สถานที่สงวนนะคะ เขาไม่ให้เข้า ยายเพ็ญบอกก่อน <laughs> เก็บเลยค่ะ ไป เก็บด้วยกัน ยอดแรกเลยค่ะ ไป แดดมันออก ยายเพ็ญก็ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามองไม่ค่อยจะเห็นกล้องค่ะ เพราะว่าแดดมันแรงโอ้ก้านมันสวย ถ้า โอ้ย มองเห็นหรือเปล่าคะเนี่ย แดดมันแรง ยายเพ็ญก็เลยมองไม่เห็นกล้องค่ะ เพื่อนๆเนี่ย ยอดมันอวบๆงามทั้งนั้นเลยค่ะ เกิดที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 กัน อืม มันมองไม่เห็นเนาะ อืมอืม เยอะค่ะ เยอะมากเลย มันเกิดถี่มาก อือหือ ตั้งใจมาเก็บค่ะงวดนี้ คนเขาก็เดินไปเดินมานะ เขาก็คงสงสัยว่าเก็บไปทำไม ต้นเล็กก็เยอะค่ะ อืม ร่วง อืม เก็บรอบสองนะคะเนี่ย ตั้งใจเก็บ ตั้งใจเก็บ ตั้งใจเก็บเลย เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ เอาไปให้หมดค่ะเพื่อนๆ ผักขมถ้าไม่โดน ที่ไม่เจอที่มันจริงๆ ก็ไม่เจอนะคะเพื่อนๆ มันก็จะไม่มี มันหายากมากเลยค่ะ ต้องรู้จักที่ค่ะ อืม เก็บไปมันก็ร่วงไปเนาะ ยายเพ็ญเก็บ รอบที่สองนี้ก็พอแล้วค่ะ เพราะว่า อ่า ผักนี้มันโดนน้ำ พอโดนน้ำโดนฝนแดดออก พุ่งจวดเลยค่ะ ดอกออกไม่เก็บแล้วค่ะ เลิกเก็บ <laughs> เก็บรอบสองนะคะ รอบที่สอง ของปีนี้ แล้วก็ พอแล้วค่ะ อืม อืม เยอะเยอะเยอะมาก อืม ผักขมฝรั่ง คนไทยก็กินไปทั่วค่ะเพื่อนๆ กินตาม กันไปค่ะ อันไหนกินได้ก็มาแบ่งปันกัน เรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะเพื่อนๆ อืม ป่าผักขมล้วนๆเลยค่ะ อืม โอ้ยดูป่ามันสิคะ มันป่ามันใหญ่นะคะเพื่อนๆนี่ มันงามมากเลย โห ไปไปไปเก็บเก็บ เก็บเลยค่ะ เก็บเก็บเก็บ อืม โอ้โห โอ้โหรีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บสองมือเก็บให้ ไวๆต้นใหญ่ๆใหญ่ๆค่ะ ต้นใหญ่ๆยอดอวบๆเก็บไวๆเดี๋ยวเขาจะมาไล่ โอ้โห เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย เก็บสองมือเลยอ่ะ มันใหญ่ เก็บสองมือจะได้เสร็จไวๆอืม รวบเอารวบเอา อืม ว่ากลัวเจ้าของสวนเขามาเห็นไม่ใช่เจ้าของสวนหรอกค่ะ เป็นสาธารณะเพียงแต่ว่าเขามาปลูกหญ้า เอาไว้ให้หญ้ามันเกิด พอหญ้าเกิดเต็มที่แล้วผักขมนี้ ทิ้งหมดเลยค่ะ เขาก็จะถางลง ไม่เหลือทีนี้ผักขมมันเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวค่ะ มันจะมากับดินใหม่ อืม เอากล้องตั้งเอาไว้แล้วมาเก็บผักขม สองไม้สองมือ มันดีค่ะเพื่อนๆ อืม สองไม้สองมือไปเลย อืม เด็ดเอาเด็ดเอาเอาแต่ยึดยอดมัน มันมือเลยค่ะเพราะมันเยอะ อืม อืมวัดค่ะ โอ้ย นี่ก็ไม่หวาดไม่ไหวจะให้ใคร จะแจกใครดีน้องนี่ อืม ต้นใหญ่ๆก็มาเอาตรงนี้สักหน่อยกัน อืม เก็บสองมือมันจะได้ไวค่ะ ยอดอ้วนๆอุ้ย เก็บเอาเก็บเอา ถุงมือก็ไม่ได้ใส่มือเขียวหมดแล้วมั้ง คิดว่าพอแล้วแหละ มาสองถุง ถุงเดียวก็กินไม่หมดเลยค่ะเมื่อเช้าก็กินกลัวจะเบื่อ เบื่อก็ไม่เป็นไรเบื่อก็เราก็พอดีเรากินกัน อ่ะ โอ้เยอะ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  นี่ อืม เยอะพอแล้วค่ะมัดถุงแล้ว เออผักอย่างอื่นก็ยังมาเกิดแซมอีกเนาะ